ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งเจ็ดสาม หมู่ที่ห้า ตำบลหนองฉาง อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี ภายใต้การบริหารงานของนายมงคลชัยศรีสะอาด ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดอุทัยธานี ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุทัยธานี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองฉาง ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองฉาง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุทัยธานี ประกอบด้วยบุคลากรดังนี้ หนึ่ง นายวุฒิพรเมคาสวัสดิ์วงศ์ ข้าราชการ สอง นางอ่อนทิชาภูมิรินทร์ ครูอาสาสมัคร สาม นางสาวดาวสวัยกุสุโมท ครูอาสาสมัคร สี่ นางกำไรสุวรรณกิจ ครูกศนตำบล ห้า นางวิมลรัตน์แสงงาม ครูกศนตำบล หก นางสาวชินิสราเกตคำ ครูกศนตำบล เจ็ด นางสาวกนลรัตน์กิ่งเขตกร ครูกศนตำบล แปด นางสาวนิตยาปาจิต ครูกศนตำบล เก้า นายกฤษดาด้วงอ่วม ครูกศนตำบล สิบ นายวินัยอ่อนกล่ำ ครูกศนตำบล สิบเอ็ด นายธนาอ่อนกล่ำ ครูกศนตำบล สิบสอง นายสมชายเล่หง ครูกศนตำบล สิบสาม นายเขมราชสินมูล ครูกศนตำบล สิบสี่ นายอนุสรณ์อินโอภาส เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล สิบห้า นางสาวทิติยาประสม บรรณารักษ์อัตราจ้าง และ สิบหก นางสาวอริศกัญญา บรรณารักษ์อัตราจ้าง
ตามที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองฉาง ได้มีการประชุมมอบหมายภารกิจและวางแผนงาน ให้กับบุคลากรในการปฏิบัติงาน ให้เป็นไปตามนโยบาย จึงขอสรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้
การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักศึกษาทั้งสามระดับ ประกอบด้วย ระดับประถมศึกษา จำนวน สามสิบเก้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สองร้อยหกสิบสาม คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน ห้าร้อยหกสิบสี่ คน รวมทั้งสองภาคเรียน จำนวนทั้งหมด แปดร้อยหกสิบหก คนนักศึกษาจบการศึกษาภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วย ระดับประถมศึกษาจำนวน สอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบ คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สี่สิบสาม คน รวมทั้งหมด หกสิบห้า คน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ที่หลากหลาย เกิดความรู้ ความชำนาญ ทางด้านวิชาการ คุณธรรม จริยธรรม มีจิตสำนึกในบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย มีความเป็นจิตอาสา มีระเบียบวินัย ประพฤติปฏิบัติตนตามหน้าที่ของพลเมืองที่ดี ได้แก่ โครงการค่ายลูกเสือส่งเสริมคุณธรรมต้านภัยยาเสพติดสำหรับนักศึกษา สกร หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โครงการพัฒนาวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย เรารักภาษาไทย ของนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองฉาง ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการกีฬานักศึกษาร่วมใจ ต้านภัยยาเสพติด ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการค่ายนักศึกษาร่วมใจ อนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อม โครงการพัฒนาทักษะทางวิชาการ ประกวดโครงงานสำหรับนักศึกษาสกรอำเภอหนองฉาง โครงการการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษาสกรระดับเขตพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการวันรำลึกครูกรสุนทรภู่ เชิดชูวันภาษาไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการค่ายวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ English for Learning ของนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองฉาง ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการต้นกล้าคุณธรรม น้อมนำปฏิบัติตนตามศีลห้า นำพาชีวิตพอเพียง โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ของนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองฉาง และโครงการอบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน ห้าร้อยแปดสิบหก คน ดำเนินการได้ ห้าร้อยแปดสิบหก คน
การส่งเสริมการรู้หนังสือ การส่งเสริมการรู้หนังสือให้กับประชาชนผู้ไม่รู้หนังสือ จากเหตุที่ไม่ได้เรียนหนังสือ หรือเรียนไม่สำเร็จ หรือเรียนแล้วแต่กลับลืม เพราะไม่ได้มีโอกาสเรียนรู้ภาษาไทย อ่านออกเขียนได้ และคิดเลขเป็น กลุ่มเป้าหมายจำนวน เจ็ด คน ดำเนินการได้ เจ็ดสิบ คน
การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ประกอบด้วยกิจกรรมดังต่อไปนี้ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ เป็นการเสริมสร้างให้กลุ่มอาชีพในตำบลได้พัฒนาต่อยอดความรู้ เพื่อก้าวไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนให้ชุมชนพึ่งตนเองได้ ทำได้ ขายเป็น โดยจัดหลักสูตรอาชีพการทำผลิตภัณฑ์จักสานจากไม้ไผ่ การสานชะรอมสี่แบบ เป้าหมายจำนวนหกคน ดำเนินการได้เจ็ดคน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบชั้นเรียน สี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป เป็นการฝึกอาชีพให้กับประชาชน ให้มีความรู้ ความเข้าใจ มีทักษะในการประกอบอาชีพ สร้างงาน เพิ่มรายได้ และเป็นการสร้างอาชีพ การทำงานอย่างยั่งยืน อาทิเช่น การสานตะกร้าจากหวายเทียม การทำเก้าอี้พนักพิง การทำกระเช้าจากหวายเทียม เป็นต้น เป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน ดำเนินการได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ เพื่อฝึกทักษะอาชีพให้กับประชาชน และหลักสูตรที่สนใจ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สามารถนำอาชีพที่เรียนรู้ไปสร้างรายได้ ให้กับตนเองและครอบครัว อาทิเช่น การสานตะกร้าอเนกประสงค์แบบมีหูจากหวายเทียม การทำขนมไทย ขนมตะโก้เผือก และขนมใส่ไส้ประยุกต์ การถักเปยวนจากเศษผ้า การทำกระเป๋าสตางค์ด้นมือทรงหอย เป็นต้น เป้าหมายจำนวน สามร้อยหก คน ดำเนินการได้ สามร้อยห้าสิบเจ็ด คน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป็นการจัดกระบวนการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมความรู้ความสามารถของบุคคล ให้สามารถจัดการกับตัวเองและสิ่งแวดล้อม ให้มีความสุขตามสภาพ และความปลอดภัยในสังคมโดยได้จัดโครงการ โครงการจิตสดใส ใจเป็นสุข สนุกกับการเรียนรู้ควบคู่กับการออกกำลังกาย และโครงการฝึกอบรมทำยาดมสมุนไพรเพื่อสุขภาพ เป้าหมายจำนวน สี่สิบหก คน ดำเนินการได้ สี่สิบแปด คน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป็นการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการในรูปแบบของการฝึกอบรม การจัดเวทีแลกเปลี่ยนความรู้ การจัดกิจกรรมโดยเน้นการจัดกระบวนการเรียนรู้เป็นสำคัญ โดยได้จัดโครงการบริหารจัดการขยะ การทำโต๊ะ และเก้าอี้จากยางรถยนต์ และโครงการสืบสานวัฒนธรรม ท่ารำชุมชนมอญ เป้าหมายจำนวน สามสิบ คน ดำเนินการได้ สามสิบเอ็ด คน การจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการจัดกระบวนการให้กับประชาชน ได้มีความรู้และทักษะกระบวนการคิด ติดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปสู่การปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพได้ โดยได้จัดโครงการการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์แบบครัวเรือน และโครงการการทำน้ำหมักชีวภาพ สูตรฮอร์โมนไข่และสูตรฮอร์โมนนมสด เป้าหมายจำนวน สามสิบ คน ดำเนินการได้ สามสิบเอ็ด คน โครงการดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการใช้งานดิจิทัลแพลตฟอร์ม ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และหลักสูตรความฉลาดทางด้านดิจิทัล แปด ด้าน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ ความเข้าใจเรื่องของการใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์ม และความฉลาดทางด้านดิจิทัล แปด ด้าน เป้าหมายจำนวน หกสิบ คน ดำเนินการได้ หกสิบ คน การนิเทศกิจกรรม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองฉาง ได้ออกนิเทศติดตามงาน โดยคณะนิเทศ ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ กำกับ นิเทศติดตามประเมิน และรายงานการดำเนินงานให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
การเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอหนองฉาง และห้องสมุดประชาชน อำเภอหนองฉาง มีจำนวนผู้เข้ารับบริการ รวมจำนวน สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คน โดยมีการจัดกิจกรรมที่มีความหลากหลาย ตรงกับความต้องการและศักยภาพการเรียนรู้ ของผู้เข้ารับบริการกลุ่มเป้าหมายต่างๆ มีจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ให้กับนักเรียน นักศึกษา สกล พระภิกษุ สามเณร และประชาชนทั่วไป มีการส่งเสริมการเรียนรู้ตามอัธยาศัยให้กับผู้สูงอายุ และการส่งเสริมการพัฒนาอาชีพให้กับกลุ่มอาชีพได้แก่ โครงการวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และพัฒนาห้องสมุดประชาชน ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมสร้างสุขผู้สูงอายุ กิจกรรมทัวร์ไลบรารี โครงการเพิ่มการอ่าน ผ่านนิทรรศการห้องสมุด โครงการว้าวไลบรารี เคลื่อนที่สู่วิถีชุมชน และโครงการแชร์ความรู้สู่การอ่านผ่านห้องสมุด เป้าหมายจำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบ คน ดำเนินการได้ สองพันเจ็ดสิบสี่ คน
งานด้านภาคีเครือข่าย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองฉาง มีการร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในการดำเนินงานการจัดกิจกรรม มีส่วนร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา บูรณาการกระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน อีกทั้งให้การส่งเสริมสนับสนุน ติดตามดูแล และร่วมประเมินผลการดำเนินงาน อีกทั้งสถานศึกษายังได้เข้าร่วมกิจกรรมที่สำคัญของภาคีเครือข่ายต่างๆอีกด้วย เช่น โครงการจิตอาสา โครงการผู้สูงอายุ เป็นต้น
จากการร่วมคิด ร่วมวางแผน ความตั้งใจในการปฏิบัติงานอย่างมุ่งมั่น ส่งผลให้การสะท้อนผลของงาน ได้รับรางวัลดังนี้ นางสาวนิตยาปาจิต ครูกศนตำบลทุ่งโพ ได้รับรางวัลครูกศนตำบลดีเด่น ระดับประเทศ จากผลการคัดเลือก การปฏิบัติงานกศนดีเด่น ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารีอำเภอหนองฉาง ได้รับรางวัลที่หนึ่ง การปฏิบัติงาน กศนดีเด่นระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารียอดเยี่ยม สาขาหน่วยงาน สถานศึกษา ได้รับเกียรติบัตร องค์กรนักศึกษา สกรอำเภอดีเด่น ระดับดีเยี่ยม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลดีเด่น Best Practice เรื่องกระบวนการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคะแนนเฉลี่ย ผลการทดสอบระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน ตามตัวชี้วัด สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ตามมาตรการปรับปรุง ประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยรูปแบบหนองฉางโมเดล ได้รับการคัดเลือก เป็นตัวแทนในระดับจังหวัด เพื่อเข้ารับการคัดเลือกรางวัล นักศึกษาสกรดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้รับเกียรติบัตรลำดับที่หนึ่ง ผลการเข้าสอบการทดสอบระดับชาติ ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด